เทพพูดถึงความรู้สึกหน่อยครับเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ครับก็ดีใจและเป็นเกียรติทุกครั้งนะครับที่มีชื่อติดทีมชาติก็พยายามจะ เรียนรู้จากพี่ๆให้มากที่สุดแล้วก็พยายามโชว์ผลงานให้ดีเพื่อจะได้ไปต่อที่ UAE แล้วก็เพื่อจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับผม
เท่เข้าสู่วันที่สองนะครับกับการเก็บตัวกับทีมครับบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ บรรยากาศก็เป็นกันเองครับก็ทุกๆคนก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วทั้งในสโมสรที่เราเคยเจอแล้วก็ทีมชาติที่เราเคยเก็บตัวกันบ่อยครั้งก็ทำให้เราไม่ต้องปรับตัวอะไรมากก็อยู่กัน อย่างมีความสุขแล้วก็เป็นกันเองในทีมชาติไทยครับผม
ครับเท่นี่เป็นครั้งแรกครับที่ตั้งแต่โค้ชมาคุมทีมแล้วก็มีการซ้อมเช้าครับเท่หลักๆโค้ชเน้นอะไรครับเท่
ครับก็น่าจะเน้นเรื่องแรงแล้วก็เรื่องกำลังก็จะค่อยๆปรับจากหนัก ค่อยๆขึ้นไปอะไรเงี้ยเพราะว่านักเตะหลายคนก็ไม่ได้ซ้อมมากับสโมสรเลยก็ค่อยๆพยายามให้นักเตะมีอาการบาดเจ็บหรือว่ามีอาการล้างกันไปก็ค่อยๆจาก เบากลายเป็นหนักอะไรเงี้ยค่อยๆพยายามจูนไปครับผม
เท่ที่ผ่านมาเราเป็นตัวหลักละถือว่าในแง่ผลงานก็โอเคแล้ว ในบอลเยาวชนครับแต่ว่าชุดใหญ่เราอาจจะเบียดขึ้นมาไม่ได้เรามองตรงนี้ยังไงครับเท่
ครับก็พยายามต้องทำงานหนักกว่าเดิมครับก็เราก็รู้ดีแล้วใครๆก็อยากเล่นทีมชาติอะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองหรือว่าตามรุ่นพี่ทันอะไรที่เราเรียนรู้ได้เราก็เรียนรู้อะไรที่โค้ชแนะนำเราก็พยายามทำตามเพื่อเราจะได้พัฒนาตัวเองต่อไปครับผม
ครับเท่สุดท้ายครับปีนี้เรามีผลงานที่ดีพอสมควรครับในลีกครับคาดว่าจะเอามาต่อยอดยังไงบ้างครับในทีมชาติ
ครับก็ด้วยสไตล์ที่อิชิที่ผมเคยอยู่กับนิชิโนะก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากเราก็อาจจะปรับตัวไม่ยากเท่าไหร่แล้วก็พยายามเรียนรู้ อันไหนที่เราควรที่จะต้องปรับปรุงจากนี้เนอะเราก็ขอคำแนะนำของเขามาแล้วก็ ส่วนมากเราก็จะเน้นเป็นหลักก่อนก็คือเน้นเป็นทีมก่อนแล้วก็ผลงานส่วนตัวก็ค่อยว่าทีหลังเลยก็ทำทีมเพื่อทีมชาติไทยของเราก่อนครับผม